ก็เริ่มต้นว่าอาลีขึ้นมาตรงนี้ไม่รู้ สวัสดีค่ะวันนี้พ่อจะพาไปดักปลา ไปดูกันเลย
ถ่ายตามเลยนะ
พ่อ พ่อก็เนี่ย มายืนดูตรงนี้แหละสวัสดีค่ะ วันนี้มาหาปลา วันนี้ทำให้ฉัน จัก ยืนดูนี่แหละ มาเล่นยัง มาเขาจะอยู่ดัก นี่นะอากาศจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมเดี๋ยวเราไปดูข้างบน นี่นะอากาศ ไหนดู นี่นะบ้าน นี่นะเห็นเหรอ แบบที่จะสวยมาก มองยืนนั่ง ยืนรอแบบนี้มาก ลง ถ้าเราก็อยู่ตรงนี้ก็เลยมาเดินเล่นตรงนี้เฉยๆ ท่านไปหาพ่อ เล่นเลเล่นเล ปลาเมื่อไหร่จะได้สักทีเนี่ย พ่อโอ ไม่เหรอ นี่พ่อกับวันนี้ออกอยู่
นี่นะทุกคนเราก็ใส่ไว้ตรงนี้นะ มันมีปลานะทุกคน ปลาจะอยู่ใต้ กองไม้นะ นี่นะ นี่คือตรงที่ที่ที่ ตรงนี้นะทุกคนที่เราใส่ไว้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มารอลุ้นกัน